การนะคะพี่สกุลบอกพี่นักการครับผมนะคะพ่อสุรพลทักทายกับแม่นายด้วยนะคะแม่นายนาเนาะสวัสดีครับผม พี่มาบ้านนวมนโอวาทปฏิมากรนะคะสวัสดีครับผมนะคะ คุณผมไม่รู้จักชื่อครับนวมนนะคะชื่อเล่นก็ขออภัยค่ะทักทายกับน้องต๊อบนะคะบอกว่าทักจ้านะคะน้องต๊อบก็บอกว่า <laughs> คอมเมนต์นะคะพี่นักการสตอรี่บอกคุณนายนาสวัสดีครับผมนะคะ แม่นายนานะคะก็บอกทักทายกับพี่นักการด้วยนะคะสวัสดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเราทุกๆคนนะคะอยู่ในวงการเดียวกันแล้วนะคะเป็น creator เหมือนกันเนาะนะคะอ๊อฟเจ๊ทักนะคะสวัสดีพี่ขวัญทัศนีสายบุญนะคะสวัสดีค่ะคุณกายนะคะน้องต๊อบก็ทักทายกับปวริษานะคะน้องชายหมอลำนะคะบ่าวแอดแฟนเพจจวดเลยนะคะพี่ทัศนีสายบุญบอกสวัสดีทุกบ้านอีกครั้งค่ะนะคะพี่สอนพุทธิสอนนะคะบอกสวัสดีค่ะขอโทษขออภัยนะคะต้องขอโทษขออภัยแม่นายบอกสวัสดีจ้ากับน้องบ่าวแอดแต่พี่แมวบอกขอตัวนะคะขอบคุณมากๆสำหรับไก่ถ้าไก่เรียกแม่เรียกพ่อแสดงว่าไก่ให้ความเคารพนะคะทุกๆคนเนาะน้องบ่าวแอดนะคะไปแล้วค่ะพี่ไก่ขอบคุณมากๆเลยฝนหยุดแล้วน้องบ่าวคือไก่นะคะไก่นวมนนะคะ ถ้าไก่จะไปบ้านไหนไก่จะรายงานตัวว่าไก่นวมนนะคะนามสกุลโอวาทปฏิมา ยายนางคนงามก็ทักทายบอกนึกว่า40 40เคยค่ะ <laughs> นะคุณหัดคนดีคนเก่งนะคะสวัสดีครับยายนางคนงามให้ได้เนาะนะคะปั้นฝันหลานยายดวนนะคะบอกทักจ้านะคะกับคุณประภาพรด้วยเนาะนะคะก็ปั้นฝันหลานยายดวนก็ทักทายกับพี่แมวสายใจด้วยนะคะคิดถึงกันนะคะ คือน้องมนจะพูดอย่างนี้ว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเนาะนะคะ ก็ พูดคุยกับน้องมนได้นะคะในป๊อปแป๊บเนาะนะคะ ในช่วงเวลาเย็นนะคะก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แก่กันและกันเนาะนะคะเราถึงแม้ว่า จะจับไม้จับมือกันแล้วนะคะแต่บางทีเราก็ยังไม่ได้เจอได้เวลาแล้วเนาะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับไก่ในวันนี้นะคะก็ถ้ามีคำพูดหนึ่งคำพูดใดที่ผิดพลาดไปขออภัยไว้นะคะเจอกันนะคะหน้าไลฟ์ก็ยินดีหลังบ้านก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่นายนานะคะทักทายกับพี่สกุลนะคะสวัสดีพี่สกุลเก้าเนาะนะคะขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจนะคะพี่สังวานสุวรรณสนธิก็ทักทายกับเตี้ยตื่นตดโปรดตื่นคล่องนะคะกอดกอดกอดค่ะผมแก้วตาชาแนลบอกสวัสดีค่ะบ่าวแอดบอกว่าอย่าขอหมอลำ <laughs> นะคะ ชาแนลก็บอกปั้นฝันหลานยายดวนนะคะสวัสดีปั้นฝันด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูกาลของหน้าฝนแล้วก็จะมีช่วงของพายุเข้านะคะก็เป็นธรรมชาติที่ทาง กับคุณหัดคนดีคนเก่งด้วยเนาะนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาในค่ำคืนนี้ฝนก็ตกดีดี การนะคะพี่สกุลบอกพี่นักการครับผมนะคะพ่อสุรพลทักทายกับแม่ในด้วยนะคะแม่นายนาเนาะสวัสดีครับผม พี่ มา ได้สักครู่แล้วเนาะ น้องดาวเริ่มทำตามนะคะก็ทักทายนะคะแม่ต้นทางนี้จ้านะคะบอกว่าพรทองบางมากๆเลยนะคะที่มีแสงสว่างนำทางให้กับไก่ด้วยเนาะนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังจิตกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็นะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะพอน้องบ่าวจะไปแล้วฝนหยุดเลยอะ <laughs> นะพ่อทางเนาะนะคะน้องสมหมายรูปโลกนะคะน้องชายสุดหล่อเนาะนะคะทักทายส่งกำลังใจให้ครับพี่สาวขอบคุณมากๆเลยนะคะฉะเชิงเทราฝนตกไหมคะนะคะตอนนี้พี่ประภาพรนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะเยไทยก็บอกสวัสดีน้องบุ๋มนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะกับเยไทยนะคะ สวัสดียินดีจ้านะคะ <coughs> มาแล้วนะยินเสียงพี่ชัดเจนดีครับขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องกวางที่แจ้งให้ได้ทราบเนาะนะคะคุณหนมทักทายกับพี่วัชริยาไก่พูดจนฝนหยุดแล้วนะคะตอนนี้นะคะเยอ้วนพาเพลินบอกสวัสดีจ้านะคะคุณนายนานะคะแต่ก็ยังมีตกไปปล่อยอยู่เนาะนะคะพี่แต้มบอกกอดกอดกอดเยอ้วนค่ะอีก5 นาทีนะคะที่จะเป็นเวลาจริงเนาะนะคะ <coughs> เยอ้วนก็ทักทายกับพี่วัชริยาด้วยนะคะสบายดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเราทุกๆคนนะคะอยู่ในวงการเดียวกันแล้วนะคะเป็น creator เหมือนกันเนาะนะคะพี่วัชริยาก็บอกสวัสดีค่ะกับพี่สังวานด้วยนะคะน้องต๊อบบอกขอให้มีความสุขนะคะต้องขอตัวไปต่อนะคะขอบคุณมากๆเลยน้องต๊อบเดินทองบางมากๆเลยนะคะที่มีแสงสว่างนำทางให้กับไก่ด้วยเนาะนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังจิตกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็แต่เมื่อเย็นเขาก็ตกไปแล้วนะคะแต่ว่าตกแบบ ไม่เยอะมากเนาะตกมาแบบแป๊บเดียวแล้วหยุดอย่างเงี้ยค่ะคือวันนี้ทั้งวันปอแป๊บปอแป๊บเนาะนะคะ ก็ พูดคุยกับน้องมนได้นะคะในปอแป๊บเนาะนะคะ ในช่วงเวลาเย็นคุณสุรพลเนาะนะคะพี่วัชริยาชาแนลสวัสดีค่ะลูกบ่าวนะคะน้องบ่าวแอดเนาะนะคะแม่นายนาบอกว่าคำว่าแม่มันมีความหมายประมาณ4 นาทีนะคะก็ขอครึ่งชั่วโมงกันละกันนะคะ แล้วเราก็จะ พักเราเนี่ยได้ทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้แล้วนะคะในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำนะคะคือเหมือนความตั้งใจของน้องมนคือมาพบปะพูดครับผมขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่วัชริยาบอกว่าสวัสดีนะคะประภาพรนะคะก็คือเป็นแอดมินของ บุ๋มบิ๋มนะคะเจอกันนะคะหน้าไลฟ์ก็ยินดีหลังบ้านก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่นายนานะคะ ทักทายกับพี่สกุลนะคะ สวัสดีพี่สกุลนี่คือเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องได้รับเขาเรียกว่า ได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อยหวานให้กับน้องมนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็มาเป็นแรงจิตแรงใจให้กับน้องมนเนาะนะคะ ถึงแม้ว่าจะจบแล้วนะคะ ก็เราก็ยังเป็นแรงใจให้กันและกันนะคะส่งกำลังใจค่ะนะคะ คุณดาวเริ่มทำตามบอกสวัสดีจ้ารอบห้องนะคะ คุณม่วนกุ๊กทักทายกับพี่วัชริยาสวัสดีครับพี่ค่ะ <laughs> พี่ประภาพรนะคะ บอกว่าไปอาบน้ำนะคะ กลับมาพร้อมฝนเลย <laughs> แล้วก็ให้ดอกกุหลาบมาเนาะนะ พี่นากาสตอรี่ทักทายกับคุณหนมนะคะ สวัสดีคุณหนมก็ทักทายกับคุณเริ่มทำตามนะคะ สวัสดีครับคุณเริ่มทำตามนะคะ สวัสดีพี่นักการสตอรี่คนหล่อนะคะ คุณไก่นวมนสวัสดีครับ ผมพี่แมวก็บอกว่าพี่เริ่มสวัสดีก็ค่ะ <coughs> เนาะนะคะ อย่างนั้นแสดงว่า2 ปีนั่นแหละ2 ปี ค่ะนะคะกับม่วนกุ๊กด้วยนะคะ คุณหนมจงกลกลางนะคะอุ้ยให้หัวใจมาเยอะแยะเลยนะคะพี่ตู่มณีวันนะคะ ก็บอกหลายอย่างเนาะคุณไก่ใช่ <laughs> พ่อสุรพลบอกม่วนกุ๊กแฟนเพจสวัสดีค่ะนะคะกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้หลับฝันดีมีความสุขนะคะ เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆคนเลยนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะคะ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้แก่กันเนาะนะคะแม่นายนาบอกว่ามากับคอมเมนต์จ้า <laughs> อ๋อขอบคุณขอโทษขออภัยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยแม่นายบอกสวัสดีจ้ากับน้องบ่าวแอดแต่พี่แมวบอกขอตัวนะคะ ขอบคุณมากๆเราเดินเส้นทางเดียวกันเนาะไม่ว่าถึงช้าถึงเร็วนะคะ เราก็คือจะเดินไปด้วยกันนะคะ คือเท่าที่ไก่เห็นเนี่ยนะคะ ไก่รู้สึกว่ามาทักทายพูดคุยกับน้องมนได้นะคะ ในวันนี้เนาะนะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะที่15แล้วนะคะ การนะคะพี่สกุลบอกพี่นักการครับผมนะคะพ่อสุรพลทักทายกับแม่นายด้วยนะคะแม่นายนาเนาะสวัสดีครับผม ที่เราเนี่ยได้ทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้แล้วนะคะ ในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำนะคะ คือเหมือนความตั้งใจของน้องมนคือมาพบปะพูดครับพี่ดีอ้อนนะคะ พี่วัชริยาก็ทักทายสวัสดีค่ะน้องดาวเริ่มทำตามด้วยนะคะ สวัสดีจ้านะคะ ก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับกันและกันนะคะ เราก็คือเดินเส้นทางเดียวกันเนาะนะคะ ก็ อย่างหนึ่งเลยนะคะ คือเรามี เขาเรียกอะไรนะแรงจิตแรงใจที่ดีนะคะก็ คุณดีออนชาแนลนะคะ บอกทักทายนะคะ กับพ่อชาลีสวัสดีค่ะนะคะ ก็ถ้าตกแรงนะคะ ก็อาจจะต้อง ปิดบ้านเร็วนี้แม่นายนานะคะ บอกว้าวเท่ากันเลยจ้า52ไม่รู้แหละเรียกแม่นายไปแล้วนะคะ <laughs> นะพ่อสุรพลบอกคุณหัดคนดีคนถ้าไก่จำไม่ผิด พี่แต้มก็บอกว่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะนะคะอู้ไม่พักเหนื่อยเลยนะคะ ยังมาหาน้องอีกเนาะนะคะ แม่นะคะ ก็คุณดีออนชาแนลนะคะ บอกทักทายนะคะ กับพ่อชาลีสวัสดีค่ะนะคะ ก็ถ้าตกแรงนะคะ ก็อาจจะต้อง ปิดบ้านเร็วนิดนะคะ ก็ คุณดีออนชาแนลนะคะ บอกทักทายนะคะ กับพ่อชาลีสวัสดีค่ะนะคะ ก็ถ้าตกแรงนะคะ ก็อาจจะต้อง ปิดบ้านเร็วนี้ของพี่ชายเนาะนะคะ แต่ทีนี้คือเราก็ได้เจอกันเมื่อเย็นนี้นะคะ ก็ขอบคุณแม่นายมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเที่ยวปราจีนบุรีก่อน6โมงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ไวนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เตี้ยตื่นหดปลดตื่น บ้านเปิดดวงตาให้เนาะนะคะ พี่อรัญญาก็บอกว่ามาเพิ่มกำลังใจให้นะคะ ขอให้ปังๆ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จในการที่เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ อันนั้นนะคะ เราก็คิดว่าสวัสดีครับวัชริยากอดกอดข้ามนะคะ คุณนักการสตอรี่นะคะ